สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง Jakree Channel นะครับ อ่าวันนี้ผมก็อยู่ที่ช็อป G อ่าไม่ใช่ช็อป G P ขออภัยนะเป็นช็อปรถไฟฟ้ารถ Atv รถสามล้อนะครับ นี่วันนี้จะมาอัปเดตนะครับ ว่าตอนนี้ที่ร้านเหลือรุ่นไหนกันบ้างนะครับผมรุ่นแรกนะก็คือ K-Lion ตัวนี้นะครับ K-Lion Commander หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สี Tricolor นะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ตามมาด้วย Thunder หนึ่งร้อยห้าสิบ สองคันนี้เท่ากันเลยนะฮะขนาดรถ เนี่ย เพื่อนๆลองดูข้างหน้านะครับ ความกว้างนี่เท่ากันเลยนะครับแล้วก็ความสูงเนี่ยพอๆกันเลยนะครับแต่ตัว Thunder เนี่ยได้เครื่องหนึ่งร้อยห้าสิบ แต่เจ้า Commander ได้เครื่องหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ สำหรับราคาตัว Thunder หนึ่งร้อยห้าสิบ อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทถูกกว่าอีกนะครับ นี่ ถูกกว่า Commander นะครับ แล้วก็รุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับจะเป็นรุ่น Hornet สองร้อยยี่สิบห้า นะครับ จากแบรนด์ แอล แอนด์ พี เป็นตัวใหม่เลยนะครับหลังจากรุ่น Husky สองร้อย นะครับตอนนี้หน้าร้านจะขาดรุ่น Husky สองร้อย นะครับตอนนี้ไม่มีนะครับตอนนี้จะเหลือรุ่น Hornet สองร้อยยี่สิบห้า ราคา เจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ข้างละสองดวง หล่อๆเลยนะครับ แต่รุ่นที่ผมจะอยากให้เพื่อนมาดูหน้าวันนี้นะครับที่เรายังไม่เคยทำการถ่ายไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะนั่นก็คือรุ่น K-Lion Sniper หนึ่งสองห้า นะครับกำลังได้รถมาแล้วนะครับ ตอนนี้ที่ร้านก็จะเหลืออยู่สองคันสุดท้ายแล้วนะครับเป็นสีส้มสีส้มดำนะครับเหลือสองคันนะครับ Sniper หนึ่งสองห้า เพื่อนๆลองดูคันเกียร์นะจะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับ ตัวนี้จะได้เป็นแบบคันเหยียบเลยนะครับสะดวกสบายแน่นอนนะครับกับเกียร์ ธรรมดานะครับเดินหน้าด้วยสามเกียร์ถอยหลังหนึ่งเกียร์นะครับ สำหรับความกว้างของรุ่นนี้นะครับความกว้างจะอยู่ที่เก้าร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะครับ ความยาวนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับส่วนความสูงนะครับเท่ากับความกว้างเลยนะครับอยู่ที่เก้าร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะครับ สำหรับโดยรวมแล้วนะครับคันจะไม่ค่อยใหญ่นะครับเป็นคัน ขนาดของตัวรถนะครับไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ไม่เล็กเกินไปนะครับเป็นขนาดกลางนะครับถ้าเทียบกับตัว K-Lion หนึ่งสองห้านะครับหรือว่า Commander หนึ่งสองห้านะครับเท่ากันเลยนะครับ แต่ตัว Sniper เนี่ยจะดูแบบสปอร์ตขึ้นมานะครับสปอร์ตขึ้นเยอะเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น ข้างหน้าจะเป็นแบบปีกนกคู่นะครับทำงานร่วมกับโช้คอัพนะครับผม ด้านหลังจะเป็นแบบ swing arm นะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับโช้คน้ำมันนะครับนิ่มนวลแน่นอนนะครับ ในส่วนของระบบเบรกนะครับด้านหลังก็จะได้เป็นแบบจานดิสนะครับผม ปั๊มหนึ่ง pot นะครับ ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับขับเคลื่อนด้วยสอง สองล้อหลังนะครับ โดยการทำงานร่วมกับระบบโซ่เบอร์สี่สองแปดนะครับ เครื่องยนต์พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซี เครื่องยนต์ในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีก็ถือว่าแรงแล้วนะครับสำหรับความเร็วนะครับสูงสุดของรุ่นนี้นะครับตามสเปคของโรงงานที่กำหนดมานะครับก็คือสามารถทำได้ความเร็วสูงสุดได้ที่ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ข้างหน้าก็จะทำงานร่วมกับระบบดิสเบรกนะครับข้างละหนึ่ง pot นะครับ ไฟหน้าตาเดียวนะครับเป็นแบบ หลอด แอล อี ดี นะครับผม หลอด แอล อี ดี สีขาวนะครับก็ส่องสว่างแน่นอนนะครับ หน้าจอก็จะเป็นแบบมาตรวัด ดิจิตอลนะครับ มานี้พอดีคันนี้จะไม่ได้ต่อแบตไว้นะครับ ฟังก์ชันนะครับ ปุ่มสตาร์ทจะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ด้านซ้ายมือนะครับผมบีบเบรกแล้วกดสตาร์ทนะครับ ปรับไฟต่ำไฟสูงสามารถปิดไฟได้ด้วยนะครับปิดไฟหน้าได้มีสวิตช์ off run ไฟเลี้ยวแล้วก็ปุ่มแตรนะครับ แล้วก็จะมีตัวโช้คอากาศนะครับสำหรับดึง หาเฉพาะตอน สตาร์ทรถช่วงเช้านะครับเพื่อจะให้เครื่องยนต์เนี่ยสตาร์ทติดง่ายนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นแบบคันเร่งนะครับคันเร่งโดยใช้นิ้วโป้งกดนะครับสำหรับใครที่จะแปลงเป็นแบบคันเร่งเหมือนรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับก็สามารถแปลงได้นะครับ สำหรับราคานะครับก็น่าจะอยู่ประมาณสี่ร้อยขึ้นไปนะครับก็สามารถสอบถามทางช่างที่อยู่ใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นที่วางของนะครับ ไม่เล็กเกินไปนะครับพอดีพอดีนะครับ สำหรับคันนี้นะครับสามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้อยู่ที่หนึ่งร้อยกิโลกรัมนะครับหรือว่าผู้ใหญ่นั่งได้สองท่านนั่นเองนะครับแล้วก็ น้ำหนักโดยรวมของตัวรถนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้ากิโลกรัมนะครับ ตอนนี้จะเหลืออยู่สองคันสุดท้ายนะครับกับราคา สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับและที่สำคัญนะรุ่นนี้ จะมีหัวบอลนะครับติดตั้งมาให้เลยนะครับตัวนี้ลูกค้าก็สามารถซื้อตัวชุดจับหัวบอลนะครับกับพ่วงหลังเนี่ย มาติดตั้งเพิ่มได้เลยนะครับสามารถลากจูงได้นะครับ สำหรับแบรนด์เคไลออนนะจะมีตัวหัวบอลแบบนี้มาให้เลยนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีขึ้นไปนะครับ นี่ดูของเคไลออน ตัว Commander Commander หนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็มีมาให้นะครับ นี่ ที่ราคาของรุ่นเคไลออนทำไมมันราคาแรงกว่า แอล แอนด์ พี ก็น่าจะขึ้นอยู่กับออปชันของตัวรถนะครับที่เขา จัดหนักจัดเต็มมาให้นะครับ เนี่ยมาสังเกตของตัว Thunder หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับไม่มีตัวหัวบอลติดตั้งมาให้นะ นี่ เราก็ต้องไปซื้อเป็นตัวชุดจับหัวบอล มาเพิ่มอีกทีนึงนะครับนี่ อันนี้เป็น Commander หนึ่งสองห้าติดตั้งมาให้เลยนะครับ เอาแน่นอนนะครับ ถ้าลูกค้าที่อยู่ภายในจังหวัดเชียงรายแล้วก็พะเยาเนี่ยสามารถเลือกซื้อสดหรือว่าจะซื้อผ่อนก็ได้นะครับ ผ่อนได้นานสูงสุดถึงสองปีกันเลยทีเดียวนะครับ ค่างวดก็ประมาณ สองพัน นิดๆเองนะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ แล้วก็อาจต้องใช้คนค้ำ หนึ่งถึงสอง คนนะครับ เฉพาะลูกค้าที่อยู่ภายในจังหวัดเชียงรายหรือพะเยาเท่านั้นนะครับ สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ลูกค้าต้องซื้อสดได้เท่านั้นนะฮะทางร้านสามารถจัดส่งให้ได้นะครับ ก็จะคิดค่าขนส่งตามระยะทางนะครับ ยิ่งช่วงราคาน้ำมันแพงแบบนี้นะครับ ค่าขนส่งก็อาจจะปรับราคาขึ้นเพิ่มสูงมาอีกนิดนึงนะครับ เท่าที่ผมเช็คอยู่นะครับสำหรับเงื่อนไขการผ่อนนะฮะน่าจะน่าจะมีเฉพาะสาขาเชียงรายแล้วก็พะเยานี้เท่านั้นนะครับ ที่เปิดโอกาสให้ลูกค้าสามารถทำการผ่อนกับทางร้านได้นะครับ อ่าแต่ถ้าเป็นจังหวัดอื่นเนี่ยยังไม่มีนะครับ ตามที่ผมเช็คให้นะครับผม ก็จะเป็นการขายสดกันซะส่วนใหญ่เลยนะครับผม คลิปนี้ผมก็มาฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับรุ่น Sniper หนึ่งสองห้า ราคา สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง ได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยู่ภายในจังหวัดเชียงรายหรือพะเยานะครับ สามารถเข้ามาชมรถคันจริงๆนะครับ ได้ที่ ช็อปรถ Atv รถไฟฟ้ารถสามล้อบรรทุกนะครับ ที่สาขาบ้านดู่สองนะครับ ที่กำลังเปิดใหม่นี้เลยนะครับ ร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับ ร้านเราจะเปิดทุกวันเลยนะครับ ใครที่ว่างนะครับ สามารถแวะเวียนเข้ามาชมสินค้าจริงๆได้เลยนะครับ ที่ร้านนะครับนี่ก็จะมีแบบ จัดหนักจัดเต็มเลยครบคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถสามล้อไฟฟ้านะครับ รถ Atv นะครับ แล้วก็แผนกรถสามล้อบรรทุกนะครับ มีเยอะนะครับ ที่สำคัญสามารถผ่อนได้ด้วยสำหรับรถไฟฟ้านะครับ นี่ เห็นแบบนี้เราสามารถผ่อนได้ด้วยนะครับผมผ่อนได้นานสุดอยู่ที่หนึ่งปีหรือว่าสิบสองงวดนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับเวลาผมอัปเดตคลิปใหม่ๆทุกท่านจะได้ไม่พลาดกัน คลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ